มันรุกเรื่อยเขาบอกให้มันพูดไปทางนู้นแล้วเราก็สรุปทัศนะเอาล่ะที่พูดมาทั้งหมดนะครับขออธิบายอย่างนี้ครับ คืออันนี้เนี่ยคือเรื่องของกูจะอธิบายเลย
ครับ
คือไม่ใช่มึงว่ากูไปเที่ยวกูบอกไม่ได้ไปเที่ยวมึงบอกว่ากูนอนหลับยามไม่ได้อย่าเอาอย่างนั้น หลับยามโอเคครับมีอะไรไหมครับอ่าโอเคครับมีอะไรไหมครับอะไรเงี้ยนะซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องมาถามทักษิณเขาทำเองไม่ต้องถามมีอะไรไหมครับ
ครับ
พูดพูดไปแต่เราไม่ไปแยแสประเด็นนั้นแต่เราต้องการอยากจะเล่าอะไรของเราเล่าไปอย่างเงี้ยถึงจะถูกหลัก เราไม่ใช่จำเลยแต่ถ้าเกิดทักษิณทำแล้วเราแก้ทักษิณทำแล้วเราแก้ทักษิณก็คืออัยการ
อืม
แล้วเราก็คือจำเลย
ก็ปล่อยให้เขาแย่แล้วเราก็แก้เดี๋ยวเขาก็แย่ใหม่เราก็แก้ไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ่าเขาก็เป็นอัยการที่ซักเราไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นจำเลยตลอดกาล
คือเขาวางอเจนดาใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งไล่ตามอเจนดา
ถูกต้อง อ่าแต่ถ้าเราไม่สนใจ agenda เขาเลยเรามาบอกว่าเอาล่ะฉันจะทำให้ประชาชนเข้าใจว่าคุณทำให้บ้านเมืองแตกแยกยังไงฉันจะทำให้ประชาชนเข้าใจว่าคุณคอร์รัปชันยังไง
ครับ
ฉันจะทำให้คุณเข้าใจว่าคุณทำลายระบบตรวจสอบยังไงทำไปเลย
อาจารย์ผมผมผมถามอาจารย์กันแล้วกัน
ฮะ
ผมเห็นคุณทักษิณก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
ฮะ
หนึ่ง